สวัสดีค่ะแอดมินส้มน,นะคะสวัสดีค่ะครูเนคค่ะค่ะวันนี้เราสองคนนะคะจะมาสัมภาษณ์เพื่อนๆนะคะในห้องเรียนทำเล็บนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆแนะนำตัวก่อนนะคะค่ะชื่เลยนะคะสวัสดีค่ะชื่อหญิงค่ะค่ะอันนี้พี่เลยพี่กับพี่หญิงนะคะก็จะ,ะมาเล่าประสบการณ์ในการเรียนในสถาบัน BSA นะคะคำถามแรกเลยนะคะจะถามว่า พี่หิงกับคุณเนยอะค่ะรู้จักสถาบัน BSA ได้ยังไงคะหนูรู้จักผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ตค่ะค่ะพี่หิงคะรู้จักผ่านสองทางค่ะจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็เพื่อนค่ะเพื่อนมาเรียนตัดผมหญิงที่นี่ค่ะแนะนังว่าดีเลยเราม,มาสมัครดูค่ะค่ะต่อไปนะคะก็จะถามว่ามีปัจจัยใดบ้างนะคะที่ทําให้เราตัดสินใจเลือกที่จะเรียนที่ BSA นะคะปัจจัยแรกก็คือเรียนไม่จํากัดเวลาะคะ่ะ คือเรีนเวลาไหนก็ได้แล้วก็วันไหนก็ได้ค่ะไม่จํากัดจํานวนใครและเวลาเรียนจัดตารางเรียนมาเองได้ใช่ไหมคะใช่ค่ะมาสายได้ขอกลับก่อนได้เนาะได้ค่ะแล้วพี่หญิงนะคะมีปัจจัยใดบ้างคะที่ทําให้พี่หญิงตัดสินใจที่จะมาเรียนที่สถาบันดี a อสคะอ๋อคือจากเพื่อนบอกเล่ามานะคะแล้วก็มาสัมผัสในตัวเองค่ะตอนเข้ามาสมัครทีแรกก็ดูแอดมินเป็นกันเองก็ขึ้นไปดูที่ห้องเรียนก็คือแบบเรียนเป็นกันเองค่ะ ก็เลยลงมาเรียนดูค่ะอ๋อมีความเป็นกันเองเนาะ,ะจึงทำให้เราแบบว่าตัดสินใจที่จะเรียนที่นี่นะคะ,ะค่ะต่อมานะคะก็จะถามถึงเรื่องราวความประทับใจต,ต่างๆในเวลาที่เราเรียนบรรยากาศการเรียนเป็นยังไงบ้างคะคุณเลยในห้องใช่ไหมคะในห้องก็เป็นกันเองครูก็คอยแบบอยู่แล้วก็สอนแท้ว่าอันนี้ดีไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะครูก็เป็นกันเองมาก คุณนักเป็นกันเองเนาะใช่ค่ะพี่เป็นยังไงบ้างคะประทับใจตรงไหนบ้างเลยอ๋อมาเรียนวันแรกนะคะก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะพอวันแรกพอวันที่สองผ่านไปรู้สึกว่าเป็นกันเองมากคะ่ะคุณครูก็ดีอารมณ์ดีสอนดีทุกอย่างค่ะไม่เข้าใจตรงไหนจุดไหนครูก็แนะนําค่ะค่ะต่อไปเดี๋ยวพี่ๆทั้งสองคนเมื่อกี้แอบเห็นถือผลงานมาด้วยเนาะเดี๋ยวขอดูผลงานหน่อยนะคะตรวจผลงานกันหน่อยเนาะ สวยมากเลยนะคะค,ค่ะ,คะอันนี้ก็ใช้ระยะเวลาเรียนนานแค่ไหนนะคะถึงจะสามารถทําผลงานออกมาได้ประมาณนี้นะคะขอค้อหนูใช้เวลาเรียนประมาณหนึ่งเดือนคะ่ะมาบ้างไม่มาบ้านนงค่ะอ๋อหนึ่งเดือนแต่ไม่ได้มาทุกวันนะคะบอ้่าสามารถทําผลงานออกมาได้สวยมากเลยนะคะเดี๋ยวจะฟูมให้ดูอีกทีหนึ่งท้ายคลิปนะคะผลงานของนักเรียนนะคะเดี๋ยวขอดูผลงานของพี่หญิงด้วยค่ะ อันนี้ใช้ระยะเวลา,เ,าเรียนนานแค่ไหนคะพี่หญิงถึงสามารถทาผลงานออกมาได้อันนี้ <c oughs> คือมาเรียนทุกวันค่ะสองสัปดาห์ค่ะสองสัปดาหนะ์เนาะสวยมากเลยนะคะเดี๋ยวซูมให้ดูอีกทีหนึ่งคล้ายคลิปนะคะพี่ๆสองคนมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆทางบ้านที่กําลังมองหาที่เรียนทําเลสไหมคะที่นี่คือสะดวกสบายแล้วก็เรียนไม่จํากัดเวลาคือข้อดีของที่นี่นะคะคือครูก็เป็นกันเองแล้วก็ครูก็ค่อยใจดีแล้วก็ ไอยบอกเราอยู่ตลอดะคะ่ะมันเรียนตัวต่อตัวเลยค่ะพี่หญิงค่ะค่ะอดน,นียจยาวเนยนะคะฝากถึงว่าเคยไปเสิร์ชดูหลายที่หลายแห่งใน Facebook นะคะคือดูผลงานานักเรียนแต่ละคนคือที่นี่คือดีที่สุดนะคะมาเรียนที่นี่คือประทับใจคุณครูแนทมากคะ่ะคือสอนดีคือสุดยอดมากค่ะไม่รู้จะพูดยังไงว่าคือสุดยอดที่นี่ดีจริงๆและอีกอย่างสะดวกสบายคะ่ะติดถนนคะ่ะของกินของเล่นที่เที่ยวเยอะคะ่ะ โอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ที่มาเ,า<ช>เล่า<ส>ถึงประสบการณ์แชร์ความรู้สึกให้เพื่อนๆฟังนะคะยังไงก็ขอจบบทสัมภาษณ์ไว้เท่านี้นะคะสว,ส,สวัสดีค่ะ